น้องผู้หญิงคนนี้เป็นพยาบาล
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็มีเพจ Facebook ของตัวเองนะครับเพจชื่อเพจพยาบาลบ้ายอแห่งประเทศไทย
อืม
อ่าน้องเขาก็จะคอยโพสต์เรื่องราวต่างๆนานาในส่วนของตัวของน้องเขาหรือว่าให้ความรู้ในแง่ของเรื่องการรักสงรักษาอะไรก็ว่ากันไปแต่มันมีประเด็นเกิดขึ้นมาเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากมีอยู่วันหนึ่ง น้องเจ้าของเพจพยาบาลบ้ายอแห่งประเทศไทย ได้โพสต์ Facebook ลักษณะเป็นการไลฟ์สอนการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงโควิด
ค่ะ
อ่าแล้วก็ถูกทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ติงมา
อืม
นะฮะ ล่าสุดเนี่ยน้องได้โพสต์บอกว่าขอแจ้งลูกเพจทุกท่านจากสถานการณ์ของเพจตอนนี้มีคนร้องเรียนกับทางสภาการพยาบาล เพจกำลังถูกพิจารณาเรื่องการวางตัวไม่เหมาะสมกับวิชาชีพและสร้างความเสื่อมเสีย แก่เกียรติ สร้างความเสื่อมเสียเกียรติให้วิชาชีพทำให้เพื่อนร่วมวิชาชีพถูกมองในภาพลักษณ์ที่ไม่ดีจากคลิปไลฟ์สดเมื่อหลายเดือนก่อนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ช่วงโควิดอย่างไรให้ปลอดภัย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ทางต่างประเทศก็นำเสนอกันอย่างแพร่หลาย แอด จึงนำมาถ่ายทอดให้ลูกเพจฟังแบบสนุกสนานกวนๆโดยแอดได้ลบคลิปนั้นแล้วตามคำสั่งที่คณะกรรมการแจ้งในครั้งแรก ขอความคิดเห็นทุกท่านค่ะ เพื่อจะนำทุกความเห็นไปยื่นกับคณะกรรมการพิจารณาข้อกล่าวหาดังกล่าวเพื่อให้เพจได้อยู่ต่อไปเจตนาของเพจไม่เคยมุ่งทำลายหรือบั่นทอนสังคมไม่เคยพาดพิงใคร แค่มีเจตนาในการให้ความรู้ควบคู่กับความบันเทิงที่เข้าใจง่ายให้ประชาชนได้ทราบเท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าตัวยังระบุนะครับบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอให้ข่าวอะไรฮะพยายามเราก็พยายามติดต่อจะขอสัมภาษณ์นะ
ค่ะ อืม
น้องบอกว่าทางต้นสังกัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าตอนนี้ ยังไม่ให้ข่าวอะไรนะจนกว่าจะได้ชี้แจงต่อทางสภาการพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คนก็มองว่าเอ๊ะถ้าพยาบาลเขาจะสอนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงโควิดเออมันก็น่าจะได้หรือเปล่า
จริงๆมันก็เป็นในแง่มุมของการให้ความรู้เพราะว่าเราก็เคยเห็นมีการโพสต์จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงโควิด
ครับ อ่า
สิบเก้า ให้ปลอดภัยลักษณะประมาณนี้ค่ะ
จะทำยังไงกันดีใช่ไหมเพราะมันเป็นเรื่องของการใกล้ชิดกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็มองว่าแม่แต่เวทีที่น้องหรือว่าชื่อเพจของน้องมันไปเกี่ยวข้องกับวิชาชีพพยาบาลจะเหมาะไม่เหมาะอย่างไรเอาเป็นว่ามีคนเขาร้องไปยังสภาการพยาบาล
อืม
ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ต้องรอทางสภาการพยาบาลเขาบอกเขากำลังตั้งกรรมการสอบนะแล้วก็รอการชี้แจงกันอยู่นะฮะพระมหาสมปองพระมหาสมปองพศ
ค่ะ
นะฮะพศรูปนี้นะครับท่านได้โพสต์ภาพจากเพจพยาบาลบ้ายอ
ค่ะ
ในเชิงให้กำลังใจนี่ฮะบอกว่าชื่นชมชื่นชอบ ติดตามผลงานโยมน้องพยาบาลท่านนี้มาตลอดสนุกได้ความรู้บวกความบันเทิงแบบ Edutainment ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจใครมีเบอร์หรือติดต่อน้องพยาบาลท่านนี้ได้วานบอกทาง Messenger นะ ไม่ปัวไม่จึ้งตรงไหนเอาปากกามาวง
ค่ะ
อ่านี่นะฮะ อ้าวในมุมของคนให้กำลังใจก็มี
ค่ะ
แต่ คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นโพสต์ให้กำลังใจของพระมหาสมปองโพสต์ เฟซบุ๊ก ทันที แต่ไม่ได้ว่าอะไรน้องพยาบาลนะอ่าบอกไปยังพระมหาสมปอง บอกกราบนมัสการท่านมหาสมปอง ผมอ่านข่าวท่านมหาให้กำลังใจพยาบาลคนหนึ่งที่ไลฟ์สดสอนการมีเซ็กช่วงโควิด สิบเก้า ต่อมาสภาการพยาบาลตักเตือนถึงความไม่เหมาะสมที่พยาบาลท่านนั้นสอนการมีเซ็ก พยาบาลท่านนั้นก็ลบคลิปดังกล่าวออกไปซึ่งเธอก็คงเห็นด้วยว่าไม่เหมาะสมจึงลบคลิปก็ต้องขอบคุณเธอ แต่ต่อมาท่านมหาออกมาโพสต์ให้กำลังใจพยาบาลท่านนั้นก็เลยอดสงสัยไม่ได้
ค่ะ
คุณนิพิษบอกว่าอดสงสัยพระมหาสมปองไม่ได้ สงสัยก็คือหนึ่ง ท่านมหาเห็นคลิปนั้นหรือเปล่าจึงเชียร์ให้กำลังใจพยาบาลท่านนั้น สอง ถ้าเห็นคลิปแล้วท่านมหาทราบอย่างไร ว่าการมีเซ็กแบบไหนดี และแบบไหนปลอดภัยจึงออกมาเชียร์
อืม
สาม ผมมีความเห็นว่าท่านมหาเชียร์สินค้าจำพวกสบู่ยาสีฟันดีกว่า ว่าอย่างไหนดีอย่างไหนไม่ดีเพราะท่านมหาคงใช้สบู่ยาสีฟันจึงน่าจะมีเหตุผลที่จะรู้ว่ายี่ห้อไหนดีไม่ดีแต่ท่านมหาออกมาเชียร์เรื่องการมีเซ็กว่าแบบไหนดีแบบไหนปลอดภัยผมว่าท่านมหาล้ำเส้นออกมานอกวัดมากไปหน่อย
อืม
กราบนมัสการด้วยความเคารพ
ค่ะ
อ้าวนี่ฮะ ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีจุดจบอะไรหรอกเอาเป็นว่าน้องเขาลบคลิปไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันมีความเห็นในเชิงสังคมว่าตกลงแล้วเนี่ย ได้ไม่ได้อะไรยังไง
บ้างก็บอกว่าไม่เหมาะสม
ครับ
บ้างก็บอกว่าก็เป็นลักษณะของการให้ความรู้เพศศึกษามันก็เป็นเรื่องที่ให้ความรู้ได้